คำที่ขวัญเคยพรอดเคยพร่ำทวนทุกคำยังเรียกยังรำรำร้องก้องอยู่ แววแววเจ้าหู ว่าขวัญชูเจ้า ยังคอย
เชียร์ลีด เชียร์ลีด ขึ้นมือ ขึ้นมือ ขึ้นมือนับ บทเพลงพระราชนิพนธ์เกษตรศาสตร์ ขึ้นรัว ขึ้นรัว 3 4 คนหนึ่ง คนหนึ่ง 3 4 5 6 7 8
5 6 7 8 บุเบเก้ บุเบเก้ 3 4
ก็จบไปอย่างสวยงามนะครับ จากคณะเกษตรวิทยาเขตบางเขนครับ
ค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะคะให้กับคณะเกษตรค่ะ และนอกจากบทเพลงพระราชนิพนธ์เกษตรศาสตร์แอกกี้บูมรำวงนนทรีในวันนี้นะคะคณะเกษตรก็ได้แสดงบทเพลงประจำคณะค่ะนั่นก็คือกสิกรรมกรนั่นเองค่ะ
ครับซึ่งคณะเกษตรนะครับก็เป็นคณะสี่แรกตั้งของมหาวิท